ไป เดี๋ยวเราจะไปขับรถกัน วันนี้เรามีของเล่นใหม่ นั่นก็คือ X ห้า โอเค เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูตรงนู้นกัน วันก่อนเรามาแล้วรอบนึง โอ้ ยังถอยหลัง โอเค นก ว้าว บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงอะ บ่ายสามแล้วอะ เราไม่กล้าไปเยอะอะ เราก็เกรงใจเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวหัวกลับตรงนี้แล้วกัน โอเค เลี้ยวหัวกลับตรงนี้นะ โอเค นี่เห็นไหมวิวดีดี โอเค เราจะกลับไปจุดจุดเดิมที่เรามา ก็เหมือนขับรถชมวิว วันนั้นหัดขับแล้วรอบนึงแล้วมันขับไม่ได้ มันไม่ชิน แต่วันนี้คือเริ่มชินแล้ว นกตัวนี้ร้องตลอดเลยอ่ะ ร้องตามด้วยนะ <laughs> นกตกใจเราหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะเลยตรงนี้ไป เลยไปหน่อยนึง ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว มีคนรถมาป่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวหัวกลับตรงนี้แล้วกันนะ เกรงใจเขานะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะเอารถไปคืนนะคะ เอารถไปคืนที่เดิม เดี๋ยวนะเราดูก่อนอ่าไม่ถ่ายได้ โอ้โห โรงกัน ตอนนี้เรากำลังจะเอารถไปคืน แล้วก็เราต้องเข้าทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เลี้ยวขึ้นไป โอเค โอ้ โอ้โห หลุมก็จะเยอะหน่อย ว่าแต่จะขึ้นได้ไหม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  ว้าว เดี๋ยวเรา โอ้ โอ้โอ้ค่อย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 โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นแล้วนะ โอ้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 ยชั่วเลี้ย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 วโอ้โอ้เข้าไม่ได้ มอเตอร์ไซค์จอดอย่างนี้ จอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่า โอเค จอดตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ไม่รู้กล้องอยู่ยังไง โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวตรงนี้กัน นี่ มันเป็นป่าชายเลน ไปเที่ยวกัน มีตัวเงินตัวทองด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็ มัน จะขึ้นไหมดูเป็นครั้งครั้ง ว้าว มีอยู่บ้างไหมอ่ะ อืม ไม่อยู่อ่ะ ตัวเงินตัวทองไม่รู้ไปไหน นี่ ก็เดินได้ นี่ก็เป็น เป็นป่าชายเลนในโรงเรียน แห่งหนึ่ง อืม ก็ส- สบายหน่อย นี่แหละ สบายนะเนี่ย วิวดีแท้ ไม่รู้ว่า ตัวเงินตัวทองหายไปไหน โรงเรียนเขาซ่อม ปรับปรุงอยู่ มีแต่ช่างอะไรแบบนั้น จะพาไปดู หนักนะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกับ รีวิว X ห้า แต่ไม่ได้รีวิวเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าเรา ไม่ได้รีวิวของ แต่ว่า ก็ลองเอามาถ่ายดู ก็เปรียบเสมือนงานแรกเลย เพราะว่า ยังไม่เคยได้ถ่าย โอ้นกสวยมาก กล้องจะเห็นไหมนะ เดี๋ยวลองไปรีเฟรมดูนะว่า จะเห็นนกตัวนั้นไหม สวยมากเลย เนี่ยเมื่อกี้บินไปทางนั้น อืม นั่น อยู่ตรงนั้นเหรอ เนี่ย ก็จะมาถึงตรงนี้เลย ก็ เดินกลับก็เดินกลับไปทางเดิม อืม นี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ลองดูนะ สวย โอ้ย โอ้ย กล้องต้องไม่เห็นแน่เลยอะ ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองทุกคน โอ้ย เจอด้วย แต่ว่ายังวิ่งอยู่เมื่อกี้ ไม่เห็นแน่เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับ เดินกลับ ตัวเงินตัวทอง เดินกลับห้อง นี่ในในความคิดนะ ถ้าเป็นไม้สามเมตรนะ ต้องไม่ไหวแน่ๆเลย เพราะว่านี่ขนาดว่าไม้เบามาก ไม้ของ Insta สามหกศูนย์ เลย แล้วก็ ยังหนักเลยอ่ะ เพราะว่ามือล้า ผู้หญิงอ่ะ ถ้าไม้ยาวกว่านี้ ก็ได้แต่มุมสูงสูง มุมต่ำคงไม่ไหวอ่ะ เราจะถือแบบนี้ดูนะ เสียงนก ธรรมชาติมาก ป่าชายเลนอ่ะ เสียงนก ร้องเต็มไปหมด ตัวเงินตัวทองเมื่อกี้ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ คือดีอ่ะ ลมเย็นสบาย สะพานไม้มาก โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า